อาจารย์ครับเพื่อนช่างฝากถามคำถามข้อที่10ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ถ้าผมได้เป็นช่างแล้วผมได้ไปนะครับ ไอ้บรรยากาศที่อาจารย์พูดเนี่ยในเดือนเมษายนที่เราจะไปท่องเที่ยวเนี่ยบรรยากาศเป็นไงครับอาจารย์
ครับ คือในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเรียกว่าใบไม้เปลี่ยนสี
ครับ
ที่เกาหลีเนี่ยจะสดใสหมดนะครับเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยเป็นสภาพอากาศสบายๆของประเทศเขาของ ในช่วงเวลานั้นนะครับก็คือช่วงเมษา เขาก็จะแต่งตัวกันสวยผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นๆคือถ้าเราไปในช่วงหนาวเนี่ยไม่เห็นอะไรนะเห็นแต่หน้า
ครับ
ทีนี้เราเห็นผู้หญิงใส่กระโปรงสั้น ตามภาษาไทยก็เรียกเห็นขาอ่อนผู้หญิงละถ้าไปช่วงนี้แต่งตัวกันสุดสวย นะครับแล้วก็บรรยากาศสถานที่อะไรก็เหมาะกับคนไทยเนื่องจากอุณหภูมิ ตอนนั้นผมไปช่วงเดือนพฤษภาก็น่าจะประมาณ 16 ถึง 21 องศานะครับที่เราไปก็น่าจะราวๆ 18-20 อะไรเงี้ยนะครับบรรยากาศก็น่าเที่ยวก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสักตัว ก็ไปเที่ยว ได้เลยนะครับ แล้วก็ ความสวยงามดอกไอ้ใบไม้เขาเนี่ย บางทีเราเห็นแต่ใบไม้สีเขียวนะของเขามีสีออกแดงๆมีสีอะไรมันมีหลายสี นะครับ สถานที่อะไรก็ไปได้ง่ายหมดเพราะเนื่องจากสภาพอากาศ คนก็สวยงาม ครับ
ก็ผมว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาวันนี้ผมว่าเพื่อนช่างอยากไปแล้วครับ
นะครับความจริงแล้ว เห็นความขาวของ ชาวเกาหลีแล้วเราก็เจใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกันนะครับ ครับก็ตามนั้น
อย่างนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วครับอาจารย์
ครับ
ครับ